บูชา
นี่ทำพิธียกแม่ครัว
ธูปเทียนทาราดอกไม้ของหอมนับปัตติโยโหตุสาธุเป็นสุขธรรมครูบาอาจารย์ครูกาลอะไรเงบเพลิงเงบกระแสเงบแม่ครัวก็มันเออเงบเดียวบ้านเรื่อยๆได้แม่ครัว
เต
เอาเงบเอาเงบแม่ครัวได้ไงแม่ครัวก็
้
บ้านไปได้บ้านไปได้
ไม่ต้องเงบ
บ้าน
แม่
บ้านอย่างอื่น
เออ
แม่นบ้านจะเพิ่มแม่ครัว
บ้านไปได้ว่าแม่นบ้านทำแม่ครัวให้ได้ครัวได้ยัง
เออยายโซ ภาษาแต่อยู่กับ យើងគឺយើងបាន ប្តីเลยเออแต่อยู่เงียบយើងដូចមក ពេក
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา
ទឹកតរយេសូ ទឹកយើងនេះ จะมาตุกสรอยนั้น
มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
นี่แม่ครัวเลิกจองเพาแม่ครัว
สังฆัง นะมามิ
เออ
อ๋อเองมันเคยเดินจะเดินได้สิเดิน
เดียวគេគេឡាងខួខួឡាងខួกันឡាង
อ๋อล้างครัว
สวานมิตังสเมตตาปทันตาอวิคิตาจิตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจารูเปสิขิระตะเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรัตถิจะคาเมตรุวนาคาเน เทหวัตุมิเขเต ภูมาจยันตุเทวาชะละทาลาวิสเมยกขันตัปปนคา
ดับเพลิงเลยนะ
ติทันตาสันติเกยังมุนิรวะจนังสาทะโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโล อายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโล อายัมปทันตาสาธุเดติวดาติวัตพุทธทาร เปรียนเปรียปอนเปรียจตุโลกบาลสีเปรียภูมิเจ้าที่เปรียแม่กระทอรนี้ อาตาเด้อใครเนี่ยคนเจ้าบ้านคือการ อาเลิกจงโพแม่ครัว
เลิกจ้องเพา
เจ้าภาพ
เลิกจ้องเพา
เจ้าภาพบ้านฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
เขาเรียกว่าเลิกจ้องเพา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยบ่เจ้าภาพบ้านโยไซมาอ้อยบางปูนฮบกับบ้านฮบบ้านสีเนาะ ราหบเจริญยั่วเจริญก็ช่วยเจ้าภาพพางจอกไม่นักเจ้าภาพเองสา
ច្រើនណា
ราหบ
เออ
ចំណាក់បី ខាង
เจริญเจริญเนาะ
ว่า
ช่วยช่วยเจริญเจ้าภาพเนาะ
ราศีจังยัง แม่นวะ
ไม่ค่อยนักเจ้าภาพเองเนาะช่วยช่วยเจ้าภาพด้วยใครกินเยอะก็ช่วย
เออใครกินเยอะก็ช่วยเจ้าภาพเยอะ
แช่อิ่ม
นะโมตัสสะภะคะวะโต
คือหนักหอหนัก